สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเราวิโอเล Channel นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสำหรับแมนยูนะครับ ล่าสุดนะครับแมนยูเซ็นสัญญากับมาลาเซียเป็นที่เรียบร้อยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยืนยันการเซ็นสัญญากับมาลาเซียแบ็กซ้ายทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาจากเฟเยนูร์ดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เว็บไซต์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศการเซ็นสัญญากับมาลาเซียเป็นสัญญาระยะเวลา 4 ปี ที่มีเงื่อนไขต่ออายุสัญญาอีก 1 ปี ไปสิ้นสุดในปี 2027 มาลาเซียผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งที่ 2 ไปได้ด้วยดี จากนั้นก็มีรายงานเซ็นสัญญาเกิดขึ้น และเปิดตัวอย่างเป็นทางการผ่านเว็บไซต์ทุกช่องทางของสโมสร ส่วนเรื่องค่าตัวไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่สกายสปอร์ตรายงานว่าเบื้องต้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจ่ายก้อนแรกให้เฟเยนูร์ด 13 ล้านปอนด์และมีโบนัสตามเงื่อนไขเพิ่มเติมอีก 1.7 ล้านปอนด์ทั้งนี้มาลาเซียวัย 22 ปีกลายเป็นการเสริมทัพรายแรกของแมนยูไนเต็ดและผู้จัดการทีมคนใหม่เอริก เทนฮากในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ครับสำหรับมาลาเซียนะครับก็เซ็นสัญญาเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับณวันที่ 5 กรกฎาคมนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ